ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้ มีธรรมะดีๆในหัวข้อเรื่อง วิธีแก้กรรม ส่งบุญให้ตัวเอง ให้เกิดผลดีกับชีวิต พ้นทุกข์ได้จริง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่จะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง สำนวนสุภาษิตนี้คล้ายคลึงกับการ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตามหลักทางพุทธศาสนา เชื่อกันว่า มนุษย์ทุกคน ล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใด เจ็บปวด ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นกลับคืนมา ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคน ล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนป่วยไม่ทราบสาเหตุ บางคน ลำบากมามาก บางคน ตกงานบ่อยครั้ง วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกันไป กรรม คือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทั้งในอดีตชาติ หรือในปัจจุบัน ก็ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีผลกระทบ ต่อปัจจุบันและอนาคต ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้น ย่อมไปตก อยู่ที่ผู้กระทำ ไม่มีใคร หลุดพ้น หรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้ วิบากกรรมของแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางคนว่างงาน บางคนไม่ประสบความสำเร็จกับการงาน ครอบครัวมีเหตุต้องทะเลาะกันเสมอ มีปัญหากับคนรักเป็นระยะระยะ สร้างความทุกข์ให้กับตนเองอย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นวิธีการแก้กรรมให้ตัวเองจึงมีมากมาย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้น ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย บริเวณที่เจ็บปวดได้อโหสิกรรม จะหายเจ็บป่วยทันที กรรมนี้จะเบาบางและชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเราว่า มีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้น ที่ป่วยก็จะหาย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้ว หากยังมีกรรมเยอะอยู่ ก็ยังลำบากอยู่ วิธีแก้กรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เช่น การใส่บาตร ถือศีล กินเจ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน ถวายสังฆทาน สวดมนต์ กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศล การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้ง เพื่อนำส่งบุญให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น วิธีการแก้กรรม ให้ตั้งนะโมสามจบ ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้กล่าวว่า ข้าพเจ้า เกิดวันที่ วันนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิต ถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลก รวมถึง องค์เทพองค์พรหม ที่ปกปักรักษากาย สังขาร วิญญาณลูกอยู่ วันนี้ ลูกตั้งจิต ถวายบุญที่ทำ ลูกขอถวายบุญกุศลนี้ แก่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ รวมถึง องค์เทพ องค์พรหมทั้งหลาย ให้มีพระบารมีมากขึ้น และ ขอให้ทุกๆพระองค์ นำส่งบุญ ให้ลูกเจริญขึ้นทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ทุกภพทุกชาติ และขอ อุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึง วิญญาณที่ตามมา และ ทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร มนุษย์ บริวาร ญาติ มิตร คนรับใช้ สามีภรรยา บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับ มหากุศลนี้ และอโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้เธอ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้า มีบารมี สูงขึ้น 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 เต็มขึ้น เพื่อช่วยสังคม ให้สูงขึ้น และ สร้างคน ให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม เกิดปัญญาทางโลกทุกคน สมบูรณ์พูนผล ทุกอย่างด้วยบุญที่ทำ สาธุ ทั้งนี้ก็ต้องหมั่นทำความดี ทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วย จึงจะเป็นการสร้างกรรมดี ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนเป็นกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ